สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาในแบบว่า มีประเด็นนะคะ มีประเด็น มาแบบนี้มีประเด็น ประเด็นของคนอีสาน ประเด็นของคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ตอนนี้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แฮ่งฟังแฮ่งขึ้นเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยได้ฟังไปแล้ว ผู้ใดคนอีสานเข้ามาพี่น้อง มาเว้ากันเฮา คนอีสาน เขามีพ่อ เขามีแม่ มีพ่อแม่สั่ง มีพ่อแม่สั่งสอน แม่นบ่ แล้วบ่ได้ไประรานชาวบ้านชาวเมืองเขาเด้อ สิบอกให้ มีเขาก็กิน บ่มีเขาก็กิน หาสู ปากบ่ทันสิ้นกลิ่นน้ำนม จะเอะไปหาว่าคนนั้นคนนี้ เข้าประเด็นเลยเด้อพี่น้อง ไผรับบ่ได้ผ่านเด้อค่ะ คลิปนี้ Nang Mew ขอเว้าซะก่อน แฮงฟังแฮงสูน เห็นข่าวแล้ว อดบ่ได้ค่ะ อัดไว้อีกต่างหากเด้อค่ะ อัดเสียง หามาฟังว่ามันเว้าจั่งใดแน่ คักหลาย เรื่องนี้นะ บ่แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิให้ฟังเด้อพี่น้อง
คืออันนี้จริงนะ ก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร
ใจแตกด้วยนะคะ
แล้วพ่อก็หาไม่ได้ด้วย ไม่รู้ว่าพ่อคนไหน เพราะอี
วันนั้นน่ะที่กูเจอสองตัวอีคนอีสาน ตัวนั้นนั่งกินกล้วย ถ้าเกิดกูเจอตอนดึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะ กูนึกว่าผีแม่บอกผู้ผีฟ้า
ผีแม่มึง
ตัวดำปิดปี๋แล้วไม่ใช่ดำธรรมดานะ
มากเนาะ หน้าตาเหมือนกับผีเสื้อสมุทรอีคนอีสาน
ดำแบบดำสกปรกอะ ดำแดดเพราะแบกปูนไหน แล้วก็
ดำแดดเพราะแบกปูนไง
ครึ่งนึงองเหรอ ใครเป็นแฟชั่นสไตล์
สันควาย
ตั้งแต่ผมเจอคนอีสานทำให้อยากให้ผม
ควายถอก
ตลอดไป โสโครกแดกก็มุมมาไม่แจ๊บแจ๊บแจ๊บข้างๆหูแต่จะ
วัฒนธรรมและประเพณีของเราอ่ะ คือการด่าคน
พี่น้องจ๋า การแดกก็แจ๊บแจ๊บ กูแดกของกูนี่ กูมีกินนี่ กูมีกินเนี่ย จะแตก แม่มึงบ่ได้หาให้กูกินได้นี่ บักควาย มีผัวฝรั่ง กูก็มีผัวฝรั่ง กูหาได้น่ะดีแล้วสู มึงหาบ่ได้มึงก็อยู่ซื่อๆ ฟังต่อพี่น้อง ว่าแล้วมันขึ้น ขึ้นคือหยังนี่ ขึ้นแฮงแด่ สูนแฮงแหม มันสูนคักสูนแน่ หาอยู่เดี๋ยว
คือการด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ
ประเพณีพ่อประเพณีแม่มึงติ ประเพณีด่าคนอิสานประเพณีพ่อน่ะประเพณีแม่มึงติ พ่อแม่มึงสร้างประเพณีขึ้นมาแม่นบ่ โอ้ย เด็กน้อยเกิดเมื่อวานคลานนำก้นหมาเกิดนี่ มันสิมาคักแท้ กินนี่ซะแตกโลดสูมีซะแตกน่ะ เอาฟังต่อ
เพณีและวัฒนธรรมนะ ใช่ครับ ใช่ คือคนอิสานอ่ะเกิดมาเขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียง
โอ้ยเป็นเรื่องธรรมชาติ คนอิสานนี่นะมึงสิบอกให้ เขาบ่ได้โง่เด้อเขาบ่ได้โง่คือสูเลย สิบอกให้ เขาเนี่ยเก่งเขาฉลาดแต่เขารู้จักสัมมาคารวะรู้จักกาลเทศะ บ่ได้ไปเที่ยวโฆษณาด่าชาวบ้านเขาจังซี่ ขึ้น กูศูนย์น่ะศูนย์แห้งขึ้นแห้งหาหม่องลงบ่สุบ่เจอแหม ถ้าบ่ได้ตีนยับปากนะมื้อนี้ขอเว้าบ่สุภาพเด้อพี่น้อง ผู้ใดรับบ่ได้ผ่านเด้อค่ะในมื้อนี้ เป็นแห้ง กูซะแตกแม่นบ่ คนอิสาน พ่อกูมีไร่มีนา แม่กูก็มีไร่มีนา ชื่อพ่อชื่อแม่มึงบ่มีได้ในหันนั่น ในโฉนดที่ดินนั่น พ่อแม่กูนี่แบ่งให้เบิดซุคนลูก8คนนี่ มีส่ำกันเบิด บ่แม่นมีกว่าหมู่สูอีกบ่สิว่าให้ สูน่ะมีปัญญาบ่หั่นมีปัญญาบ่ คนอิสานน่ะ เขาเฮ็ดหยังเขาก็รวย บ่ไปโอ้อวดให้สูฟังซื่อๆนี่ล่ะ สูมีคือเขาบ่ เขาเฮ็ดหยังเขาบ่ได้งอมืองอตีนคือสูดอก ฟังต่อพี่น้อง สูนแฮงแหม มันอีหยังกะเดียกะดอนะ
มาเขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียงด้วยถ้า
เป็นหยังต้องถกเถียงกูบ่ได้เถียงมึง กูบ่ได้เถียงมึงเลย บักสันดาน กูสิเฮ็ดหยังกะมันกะคนอิสานคนอิสานกะคนมีเลือดเนื้อเชื้อไข เขาเรียนกะเก่งกว่าสูอีก สูน่ะซิ่งหมาเกิดซื่อๆนี่เด้นี่ บ่ฮู้อิหยังเลย บ่ฮู้อิหยังเกี่ยวกับคนอิสานเลยแต่มิจะเออมาเว้า รากเหง้ากูนั่นสิบอกให้นะ บ่ได้ทุกข์นะ มีไฮ่มีนาเป็นเกือบ100 ไร่พุ้นนะกูสิบอกให้ สวนนั่นพ่อกูนี่ ลูกนี่8 คนนี่แหละ แต่ละคนนี่ได้20 กว่าไร่นะ แบ่งกันแล้ว สูสิเฮ็ดบ่สูมีบ่ สูมีปัญญาบ่แบบนี้น่ะ ลูกคนอีสานนี่ล่ะ บักห่านี่
คือผมมาได้ทำการเอาเงินฟาดหัวคนอีสานไปแล้ว2 คน
มีเงินฟาดหัวอีกต่างหากเขาฟาดหัวมึงน่ะบักปอบ คักหลาย คนอีสานเนี่ยเอาเงินน่ะฟาดหัวมึงน่ะ คนอีสานเนี่ยเขาเฮ็ดนาให้มึงมึงซื้อก็จริงนะเขาน่ะถ้าเขาบ่เฮ็ดขายให้สูสูสิได้แดกบ่สูเฮ็ดเป็นอยู่ติ หรือว่าสูสิไปไถนาแทนควาย ขึ้น ฟังให้จบพี่น้องบ่จบบ่แล้วมื้อนี้
เนี่ยแล้วมึงฟังนะคนที่ทวิตบอกว่าต่อให้พวกกูขอโทษก็ไม่ให้อภัยกูไม่มีวันขอโทษพวก
มึงบ่ต้องมาขอโทษมึงบ่ต้องมาขอโทษเลยมึงเอาโตให้รอดเลยตอนนี้น่ะ มึงเอาโตให้มันรอดบักสันดาน
ฟังกูนะไม่ว่าต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหน
มึงหรอกที่
กูจะไม่ขอโทษกูก็จะด่า
โหนกระแสพี่นุ่มจัดเลยค่ะสนับสนุนเต็มที่กูเบิ่งทุกครั้งแหละ โหนกระแสก็ได้กูสิท่าเบิ่งสูกูสิบ้าท่าเบิ่งน้ำหน้าสูน่ะ พ่อแม่สูยำขี้ให้กินติ สูนแห้งเลยนี่กูสูนแห้งเลย แม่มันนี่แม่
พี่ปั๊ก
ผมจะสรุปให้ฟังเลยนะถ้าอีสานจริงลิซ่า
พี่ปักเพิ่นว่าเอ้ยซื้อพี่ปักอีกต่างหากแม่นบ่ อีห่านี่ ฟังต่อ
กลับมาอยู่แล้ว อ่าใช่ใช่
อีลิซ่าเนี่ยมันก็มี
ใช่ครับ
มันนะ โยงมาเบิด สูบ่มีหยังเฮ็ดสูบ่มีหยังเฮ็ดเรียนให้จบเด้อสูเด้อ สูสิฮู้ว่าสังคมคนอีสานมันเป็นแบบใด รับบ่ได้
ไปเรื่อย
มันลืมกำเนิดตัวเอง
ใช่ครับพี่
ลืมกำพืชเจ้าของ สูน่ะลืมกำพืชเกิด สูน่ะเกิดในตีนกูสิเอาตีนยัดหน้าผากสูนี่ มื้อนี้ขอเว้าหยาบๆเด้อพี่น้องไผบ่ฮู้ผ่านไผบ่ฟังผ่านค่ะไผบ่มักผ่านค่ะ บ่ได้ซีเรียส
ผู้สาร
เอาง่ายๆมันก็ไม่มีใครอยากไปอยู่ที่จุดที่มันเกิดความลำบากกันหรอกครับ
ควาย เออก็ถูกของคุณไงคุณก็พูดถูกเออลิซ่าเขาไปอยู่นู่นเขาก็สบายกว่าอยู่อีสาน
พูดอย่างนี้เลยเด้อ ใครอย่างคุณสบายอยู่แล้วคุณจะ
ทำตามหาอะไรกันพวก
อะไรแม่งไม่หยอกโอ้ย
บักสังควาย โมโห จะกินก๋วยเตี๋ยวจนอืดเบิดแล้ว มันอีหยัง เป็นประเภทนี้เป็นประเภทนี้แบบพอแบบแม่มึงสร้างมา ศูนย์ได้พี่น้องหาหม่องลงบ่ได้เด้อบัดนี้ ถ้าบ่จบ กูสิซื้อตั๋วเครื่องบินเมืองไทยคือกันล่ะ สิไปเบิ่งว่าคนอีสานเนี่ยมันเป็นจังไดกูบ่ได้อยู่เมืองไทยดอกแต่กูนี่เป็นคนอีสาน กูมีผัวฝรั่งซ้ำ เดือดค่ะ คนอีสานบ่ได้ไปสร้างภาระบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวเมืองเด้อสิบอกให้ มีปัญญาบ่สูนั่น ไปละพี่น้อง คืนแหม พ้อกันคลิปหน้าไปแล้ว